เราสามารถใช้มือเดียวได้นะ ใช้งานง่ายนะ ตัดแต่งสวนแต่งกิ่ง สามารถลองเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ตัดต้นใหญ่ๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าไซส์ กี่นิ้วนะครับ มันจะถล่มแล้วนะครับตอนนี้นะ เทคนิคการตัดเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัดอย่างเงี้ยเราให้ตัดแบบว่าเป็นแนวตัว วี นะ อันนี้ก็เป็นอันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฝากทุกคนดูไว้ด้วยนะ อย่าให้มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับผมมาเอาใจสายงานบ้านและสวนกันบ้าง มารีวิวเลื่อยโซ่ขนาด แปด นิ้วที่อยู่ด้านหน้าของผมเลย ตัวนี้เนี่ยอยากบอกว่าน้ำหนักเบามากตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดใช้สำหรับงานตัดแต่งกิ่งงานบ้านและสวนตัวนี้แนะนำทุกคนเลยนะครับ ข้างในเป็นยังไงใช้งานได้หนักแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ มาดูในส่วนของแพ็กเกจกันเลย แพ็กเกจตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ไม่ใช่กล่องแข็งนะครับ รุ่นที่มีต่อมาข้างกล่องเลย CGSLI สองศูนย์แปดห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัสของเลื่อยโซ่ไร้สาย แปด นิ้วนะ ไม่รวมแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จนะครับผม ดูข้างในกันเลยให้อะไรกันมาบ้างนะครับ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับผมเจอก่อนเลยจะเป็นตัวเครื่องเลื่อยโซ่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยนะครับ เป็นตัวเปล่าๆแบบนี้เลย หนึ่งตัว บาร์แล้วก็ cover ตัวบาร์เนี่ยให้มาแบบติดตั้งมาพร้อมอย่างนี้ เป็นบาร์ไซส์ แปด นิ้วนะครับผมจะสังเกตให้ถึงตรงนี้นะเลขแปดให้มาอีกหนึ่งชุด แล้วก็มีแถมโซ่มาพร้อมใช้งานเลย สามารถใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม ประแจขันล็อกใบกับกระปุกเอาไว้ใส่น้ำมันกรณีใช้งานหล่อลื่นโซ่นะครับผมจำเป็นต้องมีนะ ตัวนี้ให้มาอีกอย่างละหนึ่งชุด ตัวนี้ไม่ได้แถมน้ำมันมาให้ข้างในด้วยนะ จะเป็นกล่องเปล่าๆนะครับผมนี่นะ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับผมอยู่ในนี้อีกหนึ่งชุด โอเค เรามาดูในส่วนของสเปคกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องเนี่ยมีชื่อรหัสว่า CGSLI สองศูนย์แปดห้า นะครับ เครื่องเลื่อยโซ่ไซส์ แปด นิ้วนะ พร้อมบาร์เลย ความเร็วรอบของตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ สเปคของเลื่อยโซ่เนี่ยมีแค่นี้อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเยอะนะครับ มาดูรอบตัวกันก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะมี caution นะครับผมแจ้งเตือนสำคัญเลยนะว่าให้เรา lubricate the chain ก็คือมีการหล่อลื่นตัวโซ่ตัวนี้เนี่ยทุกๆ สามถึงห้า นาทีนะ จะเห็นว่าตัวเครื่องตัวนี้นี่นะครับให้ดูรอบๆก่อน ไม่มีจุดใส่หรือว่าจุดสต็อกของตัวน้ำมันหล่อโซ่นะ ระหว่างการใช้งานเนี่ยต้องมีการคอยหยอดโซ่เองนะครับผมจะไม่มีตัวแทงน้ำมันที่คอยเติมให้เหมือนตัวรุ่นใหญ่ๆนะ เพราะตัวนี้นะทำมาตอบโจทย์ในเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับผมประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยคือ caution เนี่ยมีแค่ตัวของการแจ้งเตือนให้หล่อลื่นโซ่ทุก สามถึงห้า นาทีเท่านั้นนะครับก่อนการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวมาลองสอนประกอบกันก่อนนะผมไปถึงเนี่ยจะได้ใช้งานได้เลยนะครับผมจะมาสอนประกอบเลื่อยโซ่ตัวนี้ก่อนการใช้งานจริงนะเบื้องต้นเลยคือเราให้เราถอดตัว cover ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมโดยใช้ประแจที่เขาแถมมาให้นะตัวนี้ทำการถอดก่อนได้เลย
พวกนี้เป็นเกลียวปกตินะครับไม่ใช่เกลียวทวนนะหมุนซ้ายถอนได้เลยพอถอนเสร็จปุ๊บ จะเจอหน้าตาตัวนี้นะตัวโซ่ตัวนี้เนี่ยพยายามอย่าให้หายนะแหวนรองน็อตตัวนี้พยายามอย่าให้หายนะครับก็เก็บไว้หลังจากนี้เนี่ยก็ให้เราทำการแกะบาร์ออกมาตัวนี้นะแกะบาร์กับแกะโซ่ออกมาเลยทีนี้เรามาติดตั้งบาร์กันก่อนบาร์เนี่ยเราหันหน้าไปทางเดียวกันนะเอาสัญลักษณ์ของ INGCO ขึ้นเพื่อเราจะได้ดูสัญลักษณ์ด้วยว่าเลื่อยโซ่เนี่ยขับเคลื่อนทางไหนนะครับนี่นะเรามาดูเลื่อยโซ่กันโซ่เนี่ยสัญลักษณ์สังเกตคือให้ฟันคมเขี้ยวที่เป็นตัวคล้ายๆกับครีบฉลามตัวนี้หันไปทางด้านขวาแล้วก็ตัวโซ่ตัวนี้ลอยเข้าไปเลยโซ่ตัวนี้ผมก็หันด้านถูกต้องแล้วนี่นะติดตั้งคร่าวๆเนี่ยเบื้องต้นประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมใส่แบบนี้ไปก่อนนะใส่ถุงมือนะครับผมจะได้ไม่บาดคมอะไรพวกนี้นะจะสังเกตนี่นะมันจะเป็นเหมือนครีบฉลามแล้วก็เป็นเว้าสี่เหลี่ยมซึ่งตรงตามที่เขาระบุนะครับผมอย่าใส่กับด้านนะถ้าใส่กับด้านมันจะตัดไม่เข้านะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราตัวบาร์ตัวนี้ครับวางลงไปวางลงไปแล้วก็ให้โซ่ข้างหลังเนี่ยครับเข้ากับเบ้าตัวนี้นี่นะพอเข้ากับเบ้าแล้วแล้วเราค่อยดึงตัวบาร์ให้ตึง นะครับพอดึงบาร์ตึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกของมันเองนะเบื้องต้นเนี่ยได้ประมาณอย่างนี้จะเห็นว่ามันยังตึงอยู่นะมันจะยังไม่ลงล็อกเลยเราต้องมาปรับตัวจุดตรงนี้ก่อนซึ่งตัวจุดตรงนี้สามารถปรับได้จากด้านข้างนี้ซึ่งตัวประแจตัวนี้จะทำด้านอย่างนี้มาให้อยู่แล้วเราก็ขันไปก่อนเลยขันคลายออกมานะให้มันมาเจอบาร์นะครับผมเราก็กดบาร์ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ซึ่งพอเราขันได้ในระยะที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าบาร์มันจะล็อกเข้าไปอย่างนี้แต่แบบนี้เนี่ยยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัวโซ่ตึงกันไปแต่ว่าตรงนี้เราเอาค้างไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมเราค้างไว้เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะเอาตัวของ cover ตัวนี้มาประกอบใส่ก่อนผม เราประกอบอย่างนี้ก่อนแล้วก็ขันไปไม่ต้องตึงนะครับขันหลอกแรกเนี่ยไม่ต้องตึงนะขันคร่าวๆไปก่อน ทีนี้เราหันมาด้านข้างตัวนี้แล้วมาปรับให้มันหย่อนเพิ่มนะหย่อนเนี่ยปรับหมุนซ้ายตึงปรับหมุนขวานะ ปั๊บโซ่ก็จะหย่อนแล้วการตั้งด้วยโซ่ทุกนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไร้สายหรือว่าตัวของเครื่องยนต์นะการปรับโซ่ที่ถูกต้องเนี่ยเวลาปรับเสร็จแล้วให้เราดึงออกมาแล้วตัวฟันของตัวที่มันเกี่ยวอยู่ด้านในเนี่ยครับจะโค้งแบบนี้จะไม่หลุดออกมาจากบาร์จะไม่ตึงจนเกินไปเช็คดูทั้งบนและล่างนะครับ แบบนี้คือการตั้งค่าที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้แล้วก็ตัวของเกลียวตัวนี้มันจะไม่หลุดออกจากบาร์นะครับผมแบบนี้คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เรียบร้อยแล้วพอขันตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาขันล็อกตรงนี้เลยเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวก็ไปลองใช้งานตัดจริงกันเลยดีกว่าครับผมก็จะมาลองใช้ตัวเลื่อยโซ่แปดนิ้วตัวนี้นะจะมาลองตัดโคนพวกกิ่งต้นไม้แบบนี้เลยก็จะลองตัดทำลายทิ้งดูว่าสามารถตัดได้หรือเปล่าก่อนการเริ่มใช้งานอย่าลืมเลยอย่างที่ผมแจ้งเนี่ยมันจะมี caution บอกอยู่ lubricate นะครับผมมีการหล่อลื่นโซ่ทุกๆ สามถึงห้า นาทีนะเพราะตัวนี้มันไม่มีแทงใส่น้ำมันหล่อโซ่นะครับแล้วก็ก่อนเริ่มใช้งานเนี่ยให้มากดค้างตัวนี้ long press to start นะกดค้างไปเลยกดค้างยาวจนไฟสัญลักษณ์ฝั่งนี้ขึ้นอ่านี่ได้ยินเสียงตี๊ดใช่ไหมตัวนี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้ว เราสามารถใช้มือเดียวได้นะแต่ว่ากรณีที่เราตัดพวกงานหนักๆอย่างพวกต้นกระถินเนี่ยมันจะมีแกนข้างในเนี่ยให้ปรับตามการใช้งานได้นะครับอย่างตัวนี้นะโซ่มันเริ่มหย่อนไปแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตตั้งโซ่ก่อนนะอันนี้ผมมีการตั้งโซ่กลับมาปกติแล้วนะนี่นะ พวกนี้กิ่งเล็กๆตัดสบายอยู่แล้วนะครับถ้าเครื่องไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยมันจะตัดไปเองนะแล้วก็เปิดใหม่ กดให้ได้รอบก่อนนะอย่าไปจ่ออย่างนี้แล้วค่อยกดนะกดให้ได้รอบก่อนแล้วค่อยดันลงนะครับ ผมใช้ตัดมือเดียวด้วยนะถ้าตัดสองมือเนี่ยมันก็จะประสิทธิภาพได้สูงกว่านี้นะครับ ใช้งานง่ายนะ ก็ทั่วๆไปเลยสำหรับการใช้งานพวกนี้นะถ้าตัดให้ง่ายที่สุดเลยเรากลัวมันล้มทับเราเนี่ยเราก็ตัดบนๆก่อนนะตัดปลายๆออกก่อนแล้วมันนะระวังเรื่องของยางไม้ยางอะไรแล้วก็อย่าให้มันไปติดผนังเกินด้วยนะครับ ตัวนี้อย่างตัวนี้มันเท่าที่ไม่ได้แล้วเราก็เอาตัดเท่าที่ได้นะ ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะเอาไปลองตัดเนี่ยตัดแต่งสวนแต่งกิ่งมาทแนนบ้านทั่วไปเนี่ยสามารถลองเอาไปใช้ได้นะครับ ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมแปดนิ้วไม่ต้องมีถังน้ำมันนะพอหยอดโซ่แค่ตัวทุกๆ สามถึงห้า นาทีเพียงพอนะครับ
ในส่วนของราคานะครับเลื่อยโซ่ไร้สาย แปด นิ้วตัวเปล่า ยี่สิบ โวลต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ยังไม่มีแบตเตอรี่ของ INGCO สามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องแอดมินเพจได้เลยสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้า INGCO กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับสินค้าของ INGCO มีการรับประกันจากศูนย์ สอง ปี ซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีก สาม ปี รวมทั้งหมดเป็น ห้า ปีเต็มเลยนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้ความคุ้มค่าแบบนี้มีให้แค่ที่ Jumbo A ที่เดียวนะครับและในปัจจุบันนะครับ Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้านสามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยมีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีและสาขาใหม่เนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับสะดวกสาขาไหนสามารถสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ